สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมี สั้นๆนะคะไม่ยาวนานมากกลัวเด็กๆจะเบื่อไปซะก่อนที่จะได้ฟังเสียงครูนะคะแต่ว่าอยากให้เด็กๆฟังการอธิบายนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเมฆค่ะ นะเมฆที่อยู่บนท้องฟ้าที่เราจินตนาการว่ามันเป็นรูปร่างแบบนั้นแบบนี้วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าจริงๆแล้วเมฆน่ะ เอ่อมันมีรูปร่างกี่รูปร่างกันแน่ประโยชน์ของการเรียนรู้เมฆเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าลักษณะอากาศเป็นยังไงบางทีเด็กๆเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าเด็กๆอาจจะรู้เลยว่าเราเห็นเมฆแบบนี้เรารู้เลยว่าสภาพอากาศที่ดีอ่ะมันมีลักษณะของเมฆที่เป็นยังไงเมฆแบบนี้จะทำให้เกิดฝนตกนะแบบนี้ฝนตกปล่อยๆแบบนี้ฝนตกหนักนะเราจะได้เตรียมตัวนะคะนี่ก็คือประโยชน์ของการที่จะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเมฆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆเราต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าเมฆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงจากที่เด็กๆเรียนมาแล้วตอนประถมนะคะตอนป ห้า ว่าเมฆเนี่ยมันก็คือน้ำที่ได้รับความร้อนแล้วระเหยขึ้นไปบนอากาศ เมื่อระเหยขึ้นไปบนอากาศ น้ำที่ระเหยขึ้นน่ะมันจะกลายไปเป็นไอน้ำเด็กๆเห็นไหมคะเวลาน้ำที่มันระเหยขึ้นไปเนี่ยมันเป็นไอน้ำซึ่งมันมีอุณหภูมิสูง เมื่อมันมีอุณหภูมิสูง มันขึ้นไปกระทบกับบนท้องฟ้าบนท้องฟ้าของเราเป็นยังไงคะอากาศเป็นยังไงอากาศเย็นใช่ไหมคะเห็นไหมในรูปเนี่ยลบแปดเลย หนาวมากเพราะฉะนั้นไอน้ำซึ่งมันร้อนกว่าเนี่ยมันมีอุณหภูมิสูงกว่ามันไปเจอกับของเย็น มันก็จะเกิดการควบแน่น กลายเป็นหยดน้ำเล็กๆหยดน้ำเล็กๆพวกเนี้ยมันจะถูกลมพัดมารวมกันกลายเป็นก้อนเมฆที่เด็กๆเรียนมาแล้วตอนป ห้า อ่ะทีนี้พอมันเกิดเมฆแล้วเนี่ยเมฆเนี่ยเราสามารถแบ่งได้ตามระดับความสูง นะอย่างเงี้ยอันเมื่อกี้อันนี้ภาพนี้นะคะคุณครูอธิบายถึงการที่ น้ำระเหยขึ้นไปนะคะกลายไปเป็นไอน้ำไอน้ำไปกระทบกับความเย็นเกิดการเคลือบแน่นเป็นหยดน้ำแล้วก็ถูกลมพัดพากลายเป็นก้อนเมฆ อ่าอันนี้ก็สรุปให้เด็กๆดูอีกทีนึงนะคะว่าการเกิดเมฆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ อ่ะแล้วทีนี้เรามาดูซิว่าถ้าเราจะแบ่งเมฆตามระดับความสูง เราจะแบ่งได้ทั้งหมดสามระดับชั้น เมฆชั้นสูงสุด อ่า อ่ะจริงๆแล้วแบ่งได้เป็นสี่ เอาสูงสุดเลยเป็นสี่ระดับชั้นนะคะเอาวันนี้สี่นะนักเรียนขอเป็นสี่นะคะสี่ระดับชั้น ชั้นสูงที่สุด แล้วก็รองลงมา แล้วก็เป็นเมฆชั้นกลางแล้วก็เป็นเมฆชั้นต่ำเรามาดูกันซิว่าเมฆเนี่ย ก่อนที่จะเรียนเรื่องนี้เราต้องมาดูก่อนว่าเมฆเนี่ยมันมีกี่รูปร่าง เมฆเนี่ยนะคะเด็กๆมันมีสองรูปร่างก็คือเมฆแบบก้อนกับเมฆแบบแผ่น เมฆแบบก้อนเราเรียกว่าคิวมูลัส เมฆแบบแผ่นเราเรียกว่าสเตตัส นะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสามเหลี่ยมอันนี้เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูลักษณะก่อน เด็กๆจะเห็นว่ามันจะมีเมฆที่อยู่ชั้นบนสุดที่ชื่อว่าเซอรัสที่คุณครูชี้อยู่ตอนนี้ เมฆเซอรัสเป็นเมฆที่ชั้นสูงที่สุดสูงกว่าเมฆชั้นที่เรียกว่าชั้นสูงอีกนะคะ เมฆเซอรัสเนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง อ่ะ เรามาดูเดี๋ยวคุณครูให้ดูก่อน เมฆเซอรัสจะมีลักษณะพิเศษเด็กๆคะ มีรูปร่างเหมือนขนนก เดี๋ยวคุณครูให้ดูตัวอย่าง อนุญาตเลื่อนสไลด์ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เหมือนขนนกก็จะมีลักษณะแบบนี้ อยู่สูงมากเลยค่ะเด็กๆนะคะ เมฆเซอรัสหรือเมฆขนนกเนี่ยช่วงฤดูนี้เห็นบ่อยๆ เพราะเขาเกิดในฤดูหนาว เนื่องจากเขาอยู่สูงยิ่งสูงยิ่งหนาว ดังนั้นจึงทำให้หยดน้ำเล็กๆพวกนี้กลายไปเป็นเกล็ดน้ำแข็ง เมฆในชั้นนี้เป็นเกล็ดน้ำแข็งทั้งหมดเลยนะคะอ่ะแบบนี้เด็กๆก็จะเห็นนะคะ เราจะพบว่าเขาจะเกิดในฤดูหนาวเท่านั้น เราจะเห็นบ่อยๆ นี่จะเป็นเซอรัสนะคะ เมฆขนนก เป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ เป็นเมฆชั้นสูง ทีนี้ถ้าเราจะพูดถึงเมฆแบ่งเมฆเป็นสามชั้นอ่ะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาต อธิบายความสูงของเมฆก่อนนะคะอ่ะเด็กๆดูอันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณครูแบ่งเมฆออกเป็นทั้งหมด สี่ชั้น ชั้นบนสุดเมื่อกี้ที่เราพูดถึงก็คือ ชั้นที่ชื่อว่าชั้น เซอรัส ก็คือเมฆขนนกเมื่อกี้นะคะ จากนั้นเมฆชั้นสูงที่ต่อลงมาก็คือ เมฆชั้นสูง เมฆชั้นกลาง แล้วก็เมฆชั้นต่ำ เมฆชั้นสูง เราเรียกอีกชื่อ เรามีเขามีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า เซอโร เมฆชั้นกลางเขามีชื่อเรียกว่า อัลโต และเมฆชั้นต่ำเขามีชื่อเรียกว่า สเตโต สามชั้นแบบนี้นะคะ เอาใหม่ค่ะ เมฆชั้นสูงเรียกว่าเซอโร เมฆชั้นกลางเรียกว่าอัลโต เมฆชั้นสุดท้ายเรียกว่าสเตโต สเตโตนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าเมฆเนี่ยมันแบ่งมันมีสองรูปร่าง ก็คือเป็นแบบรูปร่างก้อน กับเมฆที่เป็นรูปร่างแบบแผ่น อ่า รูปร่างแบบแผ่น เมฆที่เป็นรูปร่างแผ่นมีชื่อเรียกว่าสเตตัส แบบแผ่นเรียกว่าสเตตัส ถ้าเกิดเป็นเมฆที่มีรูปร่างแบบก้อนเรียกว่าคิวมูลัส ถ้าเป็นเมฆชั้นสูงแบบก้อน เราจะเรียกเขาว่าเซอโรคิวมูลัส ถ้าเกิดเป็นเมฆชั้นสูงแบบแผ่นเราก็จะเรียกเขาว่าเซอโรสเตตัส แต่ถ้าเกิดเป็นเมฆชั้นกลาง อ่า ถ้าเป็นเมฆชั้นกลางแบบก้อน ก็จะเรียกว่าอัลโตคิวมูลัส ถ้าเกิดเป็นเมฆชั้นกลางแบบแผ่นเราก็จะเรียกว่าอัลโตสเตตัส แต่ถ้าเกิดเป็นเมฆชั้นต่ำ แล้วเป็นแบบก้อนเราจะเรียกเขาว่าสเตโตคิวมูลัส แต่ถ้าเป็นเมฆชั้นต่ำแบบแผ่นเราไม่เรียกสเตโตสเตตัสนะคะ เราก็เรียกเขาแค่ว่าสเตตัสอย่างเดียว เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ สิ่งที่น่าจะสังเกตก็คือ เมฆจะมีสองก้อน เด็กๆจำรูปร่างของเมฆไว้คือก้อนกับแผ่น คิวมูลัสกับสเตตัส จากนั้นที่ระดับความสูงแค่เอาไปใส่ข้างหน้าค่ะ เห็นไหมคะ เอาไปใส่ข้างหน้า เราก็จะได้ชื่อระดับของเมฆแล้ว ทีนี้เรามาดูซิว่าหน้าตาของเมฆแต่ละอย่างเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง มันเกิดตอนไหน แล้วมันบ่งบอกถึงสภาพอากาศเป็นยังไง อันนี้จำได้แล้วนะคะ คราวนี้เราจะไปดูอันนี้กัน อ่า อันแรกนะคะ เมฆชั้นสูงแบบก้อน เซอโรคิวมูลัส ลักษณะของเมฆแบบเซอโรคิวมูลัสเนี่ยจะมีลักษณะเป็นก้อนเล็กๆปุกปุย บ่งบอกถึงสภาพอากาศดี ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือเซอโรคิวมูลัส นี่แบบนี้ แบบนี้นะคะ เด็กๆข้างบนตรงนี้นะ ไม่ใช่เมฆก้อนเทาๆนะคะ ข้างบนแบบนี้ นี่แบบนี้ก็เป็นเซอโรคิวมูลัส บ่งบอกว่าอากาศดี แต่ถ้าเกิดเป็นเซอโรสเตตัสก็จะเป็นเมฆแผ่นๆแบบนี้นะคะ เป็นเมฆชั้นสูงเช่นเดียวกัน เซอโรสเตตัสมีความสามารถพิเศษคือทำให้เกิดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ทรงกรด เด็กๆเคยเห็นแบบนี้ไหมเอ่ย ปกติเราก็จะบอกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ใช่ไหมคะ แต่การที่จะเกิดทรงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ทรงกรดได้ จะต้องเกิดบริเวณนั้นจะต้องมีเมฆเซอโรสเตตัสถึงจะเกิดได้นะคะ ทำให้เกิดดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ทรงกรด ไปที่เมฆชั้นกลางกันค่ะ เมฆชั้นกลางอันแรก อันนี้เป็นเซอโรสเตตัสอีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้ นี่ก็เป็นเซอโรสเตตัสนะคะ ต่อไปค่ะ เมฆชั้นกลางบ้าง เมฆชั้นกลางระดับความสูง สองถึงหก กิโลเมตร หรือ สองพัน ถึง หกพัน เมตรนะคะ มีคำว่า alto ข้างหน้า ถ้าเกิดเป็นเมฆชั้นกลางแบบก้อนเรียกว่าอัลโตคิวมูลัส เมฆชั้นกลางแบบแผ่นเรียกว่าอัลโตสเตตัส ไปดูหน้าตามันค่ะ อัลโตคิวมูลัสจะเป็นแบบนี้ โดยลักษณะของอัลโตคิวมูลัสเนี่ย มักจะเกิด ถ้าอย่างบ้านเราอ่ะอยู่ตรงบริเวณชายทะเลเนี่ย เราจะเห็นอัลโตคิวมูลัสบ่อยๆนะคะ มันก็จะเกิด โดยพื้นของอัลโตคิวมูลัสเนี่ยมักจะเป็นสีเทาๆ แต่ไม่ได้ทำให้เกิดฝนตกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เกิดในวันที่อากาศดีนะคะอัลโตคิวมูลัสก็จะเป็นเมฆปุกปุยแบบนี้ แต่จะอยู่ไม่สูงมากนะคะเด็กๆนะบ่งบอกว่าอากาศดี อย่างนี้ก็อัลโตคิวมูลัส เห็นไหมคะ พื้นจะเป็นสีเทาๆ ขอบจะเป็นสีขาว อากาศดีนะคะ ฝนไม่ตก แบบนี้ก็เป็นอัลโตคิวมูลัส นี่นะคะ ก็เป็นอัลโตคิวมูลัสเช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นเมฆกลางแบบแผ่นอัลโตสเตตัส จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะแบบนี้จะทำให้เกิดฝนตกปล่อยๆ แต่ไม่ได้ทำให้เกิดฝนตกหนักนะคะ อัลโตสเตตัส นี่ก็แบบนี้ก็จะเป็นอัลโตสเตตัสเช่นเดียวกันนะคะ ไปดูเมฆชั้นต่ำค่ะ ความสูงไม่เกิน สอง กิโลเมตร หรือ สองพัน เมตรนั่นเอง นำหน้าด้วยคำว่า strato เมฆก้อนชั้นต่ำก็จะเรียกว่า สเตโตคิวมูลัส นะคะ ถ้าเกิดเป็นเมฆแผ่นก็จะเรียกว่า สเตตัส หน้าตามันเป็นยังไงไอ้ สเตตัสเนี่ย นี่ไงคะ ที่มันอยู่ละยอดเขาแบบนี้ไงคะ มันก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ คล้ายๆหมอกนั่นเอง นี่ก็เป็น สเตตัส นี่เห็นไหมคะ เป็น สเตตัส เป็นเมฆแบบแผ่น ชั้นต่ำละยอดเขาเลย แต่ถ้าเกิดเป็น สเตโตคิวมูลัส ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆ เอ่อ สเตโตคิวมูลัส เนี่ย มันจะคล้ายๆหมอกนะคะ หมอกบ้านเรานะ อ่ะ โอเค เอ่อ เมฆที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่เป็นอย่างบ้านเราชายทะเลน่ะ ใครบ้านอยู่ชายทะเลจะเห็นบ่อยๆ ก็คือเกิดในช่วงบ่าย จะเป็นเมฆก้อนสีขาวก้อนใหญ่ๆเลย อันนั้นเรียกว่าคิวมูรัสนะคะ มักจะเกิดในช่วงบ่าย เกิดจากการสะสมของไอน้ำในปริมาณมากนะคะ ทีนี้มันจะมีเมฆอีกแบบหนึ่งเด็กๆ ก็คือเมฆฝน เมฆฝนจะมีคำสองคำเติมเข้าไปคือคำว่านิมโบกับคำว่านิมบัส ถ้าเกิดเป็นเมฆฝนแบบก้อนเรียกว่าคิวมูโรนิมบัส ถ้าเป็นเมฆฝนแบบแผ่นเรียกว่านิมโบสเตตัส เรามาดูนิมโบสเตตัสก่อนเมฆฝนแบบแผ่นแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เป็นแผ่นๆเลยมองไม่เห็น มองไม่เห็นขอบของมันเลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นิมโบสเตตัส เนี่ยค่ะ อย่างนี้เรียกว่านิมโบสเตตัส เห็นไหมคะ อ่า นิมโบสเตตัสนะคะ แล้วเรามาดูคิวมูโรนิมบัสบ้าง คิวมูโรนิมบัสจะเป็นเมฆฝนแบบก้อนใหญ่ๆแบบนี้ และมักจะนำพามาซึ่งฝนฟ้าคะนองพายุ แบบนี้ล่ะค่ะ มักจะทำให้เกิดลูกเห็บนะคะ ลูกเห็บมักจะเกิดมากับคิวมูโรนิมบัส เป็นเมฆฝนแบบก้อน ทำมึนมาเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้ดู เป็นเมฆฝนแบบก้อนในแนวดิ่งแบบนี้นะคะ นี่อีก นี่คิวมูโรนิมบัสนะคะ ข้างใต้ก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบอย่างนี้ พอเข้าใจไหมคะเด็กๆนะคะ ถ้าเกิดเข้าใจแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำ ถ้ายังฟังไม่เข้าใจก็ลองฟังซ้ำอีกสักรอบนึง หรืออ่านในหนังสือในแบบเรียนของเราก็ได้ วันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่อยากให้คลิปเนี่ยมันยาวนานมาก จะได้ไม่เบื่อกันเนาะ ก็ฝากเด็กๆนะคะ ทบทวนอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีจ้า